ห้าสิบสอง Explore เดือนนี้นะคะเราจะมาทุบราคาแล้วก็ลดสนั่นกันไปเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะคะ ห้าสิบสอง Explore รุ่นแรก Tuscany หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี จี พี เอ็กซ์ Rock หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รถสไตล์คลาสสิก อีกรุ่นที่มาในทรงคลาสสิกเหมือนกันก็คือ จี พี เอ็กซ์ Pop Z หนึ่งร้อยสิบ ซีซี Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สตาร์ทมือ ล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้ก็ออก ห้าสิบสอง บาทได้นะคะ มาลากุติเมดิสัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เลยค่ะ รถรุ่นนี้ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ติดต่อเราได้เลยที่นี่ โชว์รูม ห้าสิบสอง Modern Bike สาขาท่าศาลา